สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะสอนรับ Robux ฟรีหนึ่งร้อย Robux แน่ บอกเลยนะคะว่ามันไม่ได้ยากนะ แต่ขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง ห้ามน้องๆกดข้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะน้องๆกดข้ามแล้วน้องๆจะไม่เข้าใจและทำไม่ได้นะคะ เพราะมันค่อนข้างละเอียดเลย
Okay.
ยังไงเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า พี่แป้งสอนละเอียดตั้งแต่ต้นยันจบเลยจ้า ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ พี่แป้งจะสอนตั้งแต่สมัครเลยให้น้องๆนะคะ เข้า Google นะ แล้วพิมพ์คำว่า Microsoft เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกตรงนี้เลยคำว่ายินดีต้อนรับสู่บัญชี Microsoft ของคุณนะคะ หากน้องๆนะคะ คนไหนที่มีบัญชีนะคะของ Microsoft อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Hotmail หรือ Outlook นะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะคะ พี่แป้งจะสอนสร้างบัญชีอีเมลใหม่เด้อกดตรงนี้เลย น้องๆก็กรอกอีเมลตามคำที่น้องๆต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรของน้องก็แล้วแต่กรอกเหมือนอีเมลปกติ G มง Gmail Hotmail ได้เลยนะคะ น้องๆจะเลือกเป็น Outlook หรือน้องๆจะเลือกเป็น Hotmail ก็ได้นะคะ พี่แป้งนะคะสะดวกที่จะใช้ Hotmail นะคะ พี่แป้งก็จะใช้ Hotmail จากนั้นก็กรอกอีเมลของเราไปเลย พี่แป้งนะคะจะใช้อีเมลเป็นตัวอย่างให้น้องๆนะคะ ว่าเออพี่แป้งเนี่ยจะใช้ r แป้งชม .tv at hotmail dot com นะคะน้องๆ ไม่ต้องตั้งตามพี่แป้งนะ พี่แป้งตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเด้อ กดถัดไปเลยค่ะ จากนั้นนะให้น้องๆสร้างรหัสผ่านเพื่อเข้าอีเมลของตัวเอง ให้น้องๆจำให้ได้นะคะว่าน้องๆใช้อีเมลอะไร รหัสผ่านอะไรนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ Robux นะ ต้องจำให้ได้เด้อ หลังจากที่เรากรอกแล้วเรียบร้อยก็กดถัดไปเลยจ้า จากนั้นนะคะเขาจะให้เราแก้ไขปริศนานะคะน้องๆ เราก็กดถัดไปเลยของน้องๆอาจจะไม่เหมือนของพี่แป้งนะคะ ก็ต้องดูนะคะว่าตัวเองได้ปริศนาอะไร อย่างพี่แป้งก็ได้นี่เลือกสี่เหลี่ยมที่เหมือนกันนะคะอ่าพี่แป้งก็กดเลย เขาจะให้เราทำทั้งหมดสี่ครั้งนะคะน้องๆนี่ พี่แป้งก็กดไปแล้วครั้งที่สองนะคะโอ้โห ต่อไปเราก็จะไปกดอันที่สามนั่นเอง แล้วก็หาอันที่สี่นะคะ โอเค เราได้แล้วเรียบร้อย เป็นอันว่าเราสามารถสมัครบัญชีแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้อีเมลใหม่ของเรามาแล้วในการที่เราจะไปเอา Robux กันนั่นเอง จากนั้นก็ลงชื่อค้างไว้เลยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้น้องๆกดหน้าต่างปิดไปเลยนะคะ หน้าต่างนี้กดปิดทิ้งไปเลย ให้น้องๆนะคะ เข้าเว็บไซต์นี้ตามพี่แป้งเลยนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ นี่จากนั้นนะคะเราก็ล็อกอินนะคะ เป็นอีเมลของเราเมื่อกี้เหมือนเดิมนะ เราสมัครอะไรไปนะคะน้องๆก็ล็อกอินอันนั้นได้เลยค่ะ พี่แป้งขอย้ำนะคะ การที่น้องๆจะเข้าเว็บไซต์นี้น้องๆต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ต้องเปลี่ยนภาษาทั้งในมือถือนะคะ ถ้าเล่นในมือถือเล่นได้ค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ ในมือถือ และในคอมพิวเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นห้ามใช้ภาษาไทยเด็ดขาด มันจะไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน จากนั้นลงชื่อเข้าใช้เลยค่ะ น้องๆก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เราเลเวลที่หนึ่งนะคะน้องๆให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลย จะเจอคำว่านี่เลยค่ะที่เป็น Robux code นะคะหนึ่งร้อย Robux นั่นเอง ซึ่งเราจะต้องสะสมแต้มนะคะน้องๆให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย point นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แป้งจะมาบอกน้องๆว่าเราสามารถเอา point มาจากไหนได้บ้าง วิธีทำทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พี่แป้งขออธิบายก่อนนะคะ ว่าวันหนึ่งเราจะสามารถรับได้นะคะหกสิบสาม point นะคะ เป็น limit ต่อวันนะคะน้องๆ ซึ่งหมายความว่าน้องๆจะต้องทำการนะคะ เข้ามาเอา point ทุกวันนะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า วันนะคะ จนกว่าจะถึงนะ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะที่เราจะสามารถรับ point ได้นะคะ นี่เห็นไหมนี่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 นะ เดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะอธิบายให้ฟังว่าเอ้ยแต่ละอันทำยังไงบ้างนะคะ ให้น้องๆนะคะดูนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถกดได้เพื่อเอา point นะคะน้องๆ นี่เดี๋ยวพี่แป้งจะกดให้ดูนะคะ ว่ามันต้องทำยังไง ตอนนี้นะคะพี่แป้งมีอยู่ศูนย์ point นะคะ ดูนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะเพิ่ม point ให้ดู ให้น้องๆนะคะ กดอันแรกเลย จากนั้นนะคะ มันจะเป็นเว็บไซต์นะคะน้องๆ ให้เราเข้ามานะ เราเข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เลื่อนไปเลื่อนมาแป๊บหนึ่งนะ สองสามวิก็ได้แล้วก็กดออกนะคะ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแปลว่าเราได้ point แล้วพี่แป้งได้มาแล้วนะคะห้า point นั่นเอง บอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะน้องๆ น้องๆก็ทำการกดทุกอันได้เลยนะนี่ อันนี้ก็กดได้ อันนี้ก็กดได้นะคะ อันนี้ก็กดได้ค่ะ เหมือนกันเลยวิธีการทำเหมือนกันคือให้เรานะคะ เข้าเว็บไซต์นะคะ ครบทุกอันตรงนี้นะคะ มีอยู่ห้าอัน กดไปเลยค่ะ นี่นะคะพี่แป้งก็กดอันที่สองนะคะ ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็กดออก พี่แป้งก็ได้มาแล้วนะคะ สิบเอ็ด point ตอนนี้นะคะเออแต่ทำไมมันไม่ขึ้นเครื่องหมายถูก ไม่เป็นไร เราก็กดใหม่อีกรอบนึง พี่แป้งก็มากดอันที่สามก่อน เราจะดูว่าเฮ้ย point เราขึ้นไหมนะคะ แล้วก็กดดูเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนเดิม ถ้า point น้องๆไม่ขึ้นก็กดจนกว่ามันจะขึ้นนะคะ ให้กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่เลย ตรงที่เป็นตัวหนังสือนะคะน้องๆ นี่ ถ้าพี่แป้งพูดศัพท์ภาษาอังกฤษกลัวน้องๆจะไม่เข้าใจนะคะ พูดเป็นภาพดีกว่าว่ากดอะไรนะคะ นี่ไงขึ้นแล้วนะคะน้องๆเป็นเครื่องหมายถูกได้มาแล้วค่ะ สิบหก point นั่นเอง จากนั้นนะให้กดเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปอีกสามอันนะเดี๋ยวพี่แป้งกดครบแล้วพี่แป้งจะตัดภาพมาให้ดูค่ะ สองอันสุดท้ายก็กด next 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 ไปนะคะน้องๆสองอันสุดท้ายจะเหมือนกันนะ เราก็กด next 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 ไปนะคะ เราก็จะได้เครื่องหมายถูกพี่แป้งได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้คือสามสิบเอ็ด point นั่นเอง เราไปดูขั้นตอนที่สองกันเลยที่เราจะเพิ่ม point มาอีก สามสิบ point นะคะ ว่าจะทำยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดตรงเครื่องบินด้วยนะ อย่าลืมนะพี่แป้งลืมกดให้ดู กดตรงเครื่องบินจะได้เพิ่มมาเป็น สามสิบเก้า point นะ อันที่อยู่บนสุดนั่นเอง ต่อไปให้น้องกดคำว่า point breakdown เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราอ่ะมี สามสิบเก้า นะคะ ให้น้องๆกดตรงนี้ นี่นะคะ พี ซี Search นะ มันก็จะเด้งหน้าต่าง Microsoft Bing มาให้น้องๆนะคะ ให้น้องๆทำการ search อะไรก็ได้นะคะ อ่ะพี่แป้งก็เลย search ไปเลยตู่นั่นเอง โอ้โห ตู่ไหนไม่รู้ น่าจะตู่นี้นี่แหละ โอเค พอเรา search เสร็จแล้วนะคะ กดปิดหน้าต่างทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ point ของเราก็จะเพิ่มมาอีกสาม point นะ ให้น้องๆนะคะทำเพิ่มไปจนกว่าวงกลมนะคะ มันจะสุดเป็นสีเขียวนะ เอาก็ search ไปอีกนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะ search ให้ดูนะคะ มันจะได้อีก สามสิบ point นะคะ แต่การ search ครั้งหนึ่งนะคะ จะได้สาม point นะ แป้งก็ทำการ search เลยจะ search อะไรก็ได้นะคะน้องๆอ่ะพี่แป้งก็ลอง search อ Robux อ่า นี่พี่แป้งก็ได้เพิ่มมาอีกแล้วสาม point นะคะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะได้ครบ สามสิบ point นั่นเอง ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ทำการ search ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นว่าเรานะคะ สามสิบทับสามสิบ นะคะ แปลว่าเรานะคะทำครบทุก point ของเขาแล้วนะ นั่นคือ สามสิบทับสามสิบ นั่นเอง ตอนนี้นะคะ ตัวพี่แป้งก็ได้มาแล้ว หกสิบ point นะคะน้องๆ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำเพิ่มได้นะ นั่นคือข้างๆนั่นเองเห็นไหม Microsoft นะคะ เราสามารถทำได้โดยการที่น้องๆเข้าไป search นะคะ หรือดาวน์โหลด Microsoft มานะคะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งว่ามันยุ่งยากพี่แป้งก็เลยไม่มาสอนนะคะ เลยสอนแค่สองขั้นตอนพอนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะยุ่งยากเราจะไม่เข้าใจนะ มันจะยากนิดนึงนะ โอเค เราทำสองขั้นตอนเราจะได้ประมาณ หกสิบ point นั่นเองนะคะ น้องๆต่อวันนะ วันหนึ่งได้มากสุด หกสิบสาม point นะคะหากน้องๆทำครบสามขั้นตอนนะคะ แต่หากทำครบสองขั้นตอนน้องๆก็จะได้เหมือนพี่แป้งนะคะ คือ หกสิบ point นั่นเอง พอเรานะคะกลับมาดูหน้าต่างเดิมของเรานะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะทำแบบนี้ทุกวันนะคะวันละ หกสิบ Robux นะทำจนกว่าจะครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ point นั่นเอง น้องๆก็จะได้ Robux มาเลย หนึ่งร้อย Robux ใช้เวลา ยี่สิบห้า วันนะคะ บอกเลยว่าอดใจรอนิดนึงนะคะว่าทำไม่ยากแค่ทำตามพี่แป้งบอกแบบนี้นั่นเอง หากน้องๆนะคะทำครบแล้ว ยี่สิบห้า วันได้มาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย point ให้น้องๆนะคะ search Google นะคะแล้วพิมพ์คำว่า Hotmail ได้เลยค่ะ หากน้องๆนะคะ สมัครเป็นนามสกุลนะคะ Outlook ก็เข้า Outlook นะคะ หากน้องๆนะคะ สมัครเป็นนามสกุล Hotmail ก็เข้า Hotmail แบบพี่แป้งได้เลย จากนั้นนะคะให้น้องๆเข้าไปที่อีเมลของตัวเองนะคะ ที่ตัวเอง login ไว้ตั้งแต่แรกเนอะอย่าลืมนะ ไม่ใช่เข้าอีเมล Roblox นะมันไม่ได้นะคะ จากนั้นนะคะเขาจะส่งนะคะอีเมลมาให้น้องๆนะคะ จะเป็นแบบนี้นั่นเอง เขาจะส่งโค้ดมาให้เรานะคะ ให้เราก๊อปโค้ดไปใส่ใน Roblox ของเราได้เลยน้องๆก็จะได้ หนึ่งร้อย Robux นั่นเอง น้องๆจะต้องทำให้ครบนะคะ วันละ หกสิบ point ยี่สิบห้า วันเท่านั้นนะ น้องๆถึงจะได้ มันไม่ใช่ว่า เออทำวันนี้แล้วได้เลย มันไม่ใช่นะ พอน้องๆนะคะก๊อปโค้ดของเรามาแล้วให้มาที่หน้าต่างนะคะ Roblox ของเรานั่นเอง จากนั้นนะคะดูด้านซ้ายมือนะคะ ให้น้องเลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่า gift card นะคะน้องๆ ใส่โค้ดเหมือนตอนแลก gift card เลยเหมือนกันเลยค่ะให้น้องๆนะคะ กดคำว่า redeem card ข้างบนขวามือนะคะ จากนั้นนะคะก็น โค้ดนะคะ copy โค้ดมาใส่นะคะ โค้ดอยู่ในอีเมลของเราเมื่อกี้นะคะพี่ที่พี่แป้งบอกแล้วนะ ก็ใส่แล้วก็กด redeem ได้เลย น้องๆก็จะได้นะ ไม่ใช่ใส่ตามพี่แป้งนะ มันไม่ได้นะคะ เราต้องทำให้ครบ ยี่สิบห้า วันก่อน วันละ หกสิบ point นะคะน้องๆ ให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย point นั่นเองคำเตือนนะคะ หากน้องๆไม่เข้าใจพี่แป้งขอย้ำนะคะว่า น้องๆนะคะ สามารถทำในโทรศัพท์ได้เหมือนกันเลยนะคะ แต่น้องๆนะคะจะต้องเปลี่ยนภาษาในโทรศัพท์ของน้องๆในเครื่องของน้องๆก่อนนะ ให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ และในคอมนะคะก็ต้องเปลี่ยนหน้าต่างนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะใช้โครมหรือจะใช้ Firefox หรืออะไรก็แล้วแต่ ต้องเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษดังเดิมนะคะน้องๆ ห้ามใช้ภาษาไทยเด็ดขาด ไม่งั้นนะคะ ทางเว็บไซต์เขาจะไม่รองรับภาษาไทยและน้องๆจะไม่ได้นะคะ หวังว่าน้องๆนะคะจะสู้ๆนะคะทำให้ครบ ยี่สิบห้า วันแล้วเราก็จะได้ Robux หนึ่งร้อย Robux นั่นเอง หวังว่าน้องๆนะคะ จะเข้าใจและทำตามได้อย่างที่พี่แป้งบอกนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์และสาระจากคลิปของพี่แป้งนะคะ และขอให้น้องๆนะคะ อดทนนะคะ เพื่อให้ได้ หนึ่งร้อย Robux ใน ยี่สิบห้า วันนะ ห้ามลืมมาทำเด็ดขาดเด้อ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะหากน้องๆลืมเราก็สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ มันจะไม่ลดนะคะ point ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะพี่แป้งมีแจกของฟรีนะคะ อีกหลายคลิปนะ อย่าลืมมารอดูกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย